สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมเคยบอกนะนับตั้งแต่นะผมทำช่องผมมานะครับว่าอย่ามองโลกนะตามความอยากหรือความไม่อยากนะครับโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามความอยากหรือไม่อยากของแต่ละคนนะครับถ้ามันเป็นไปตามเช่นนั้นเนี่ยโลกก็คงไม่รู้หมุนทิศไหนแล้วนะครับจะหมุน ตามเข็มทวนเข็มนะเหตุการณ์เศรษฐกิจการเงินทุกคนก็อยากจะให้ดีหมดเลยข้าวของไม่แพงนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราไม่สามารถมองโลกนะตามความอยากนะหรือความไม่อยากได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการมองตามความเป็นจริง หลักการมองตามความเป็นจริงก็คือการมองโลกที่ปราศจากคติ4นะอคติเพราะรักอคติเพราะว่าโกรธเกลียดชังนะอคติเพราะกลัวนะครับและอคติเพราะหลง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมองเห็นตามความเป็นจริงซึ่งผมได้ทำคลิปมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วว่าสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือโลกเนี่ยนะมันกำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเสื่อมถอยนะเราจะเห็นสภาวะเศรษฐกิจโลกมีโอกาสจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะซึ่งผมพูดไว้ตั้งแต่ปลายปี 2019 นะ แม้แต่ตอนที่เกิดวิกฤตนะโควิด -19 ในต้นปี 2020 นะมีการเข้าไป กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆผมบอกว่าในทศวรรษนี้ผมยังมองเห็นว่าเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับมันยังเป็นไปในทางที่จะแย่ลงนะมันเพิ่งเริ่มต้นนะของการเปลี่ยนแปลง ในทศวรรษ 2020 นะผมถึงบอกว่าผมมองเห็นว่าทุกท่านนะควรจะเตรียมตัวนะให้อยู่รอดปลอดภัยโดยการกระจายทรัพย์สินต่างๆนะลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริง นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ย มันก็จะมีความเลวร้ายไปเรื่อยๆไม่ว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินและจะนำสู่ความขัดแย้งนะแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกอาจจะมีการศึกสงครามด้วยนะแต่สิ่งที่ผมมองก็คือว่า นะมันค่อยเป็นค่อยไปนะแต่รู้สึกว่าในขณะนี้นะสิ่งที่มันเกิดจะเร็วนะเกินกว่าผมคาดการไป สักประมาณ 1-2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราเห็นสงครามใหญ่เกิดขึ้น นะครับแล้วมีโอกาสนะ ที่จะลุกลามบานปลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็ได้นะอย่าไปคิดว่ามันเกิดไม่ได้ตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว โลกของปุถุชนโลภโกรธหลงนะเป็นโลกที่ยังไม่ได้มีศีลห้าบริบูรณ์นะไม่มีโอกาสนะครับที่จะเกิดสงคราม แบบนิวเคลียร์ได้นะครับเอาละครับแต่ไม่เป็นไรฮะเรามาดูแล้วกันว่าถ้ามันหากเกิดสงครามโลกครั้งที่3สงครามนิวเคลียร์จริงเนี่ยนะเราควรจะไปอยู่ที่ใดนะคลิปนี้มาคุยนะให้สติปัญญาดีกว่านะ สิ่งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่นะเมื่อ2ปีที่แล้วว่านะ ให้ทุกท่านเนี่ยกระจายทรัพย์สินลงไปในทรัพย์สินที่แท้จริงนะให้เสร็จก่อนกลางปีที่แล้ว64นะครับหรือว่าถ้ามันยังไม่เกิดเนี่ยมาถึงปลายปี64นะครับก็ยังทันคือกระจายไปในสินทรัพย์ที่เราใช้จริงอ่ะไม่ว่าภาวะโลกจะเป็นยังไงเศรษฐกิจการเงินเงินฝืดเงินเฟ้อนะการศึกสงครามเนี่ยคือเราต้องใช้ในทรัพย์สินที่แท้จริงนะบ้านที่อยู่อาศัยนะถ้ามีที่ดินเพาะปลูกด้วยก็ดีโดยเฉพาะสภาวะ นะที่มันเกิดสงครามอย่างเงี้ยนะใครมีที่ดินเพาะปลูกนะแต่ว่าถ้าดีกว่านั้นก็คือหาที่ที่มันสูงนะกว่าระดับน้ำทะเลไปด้วยนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดภัยพิบัตินะน้ำท่วมนะในที่ต่ำ รวมถึงในสภาวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนนะสินค้าอาหารของใช้เราควรมีเงินสดแล้วก็เราควรจะมีทองคำเพราะทองคำมันเป็น safe haven เป็นหลุมหลบภัยซึ่งมันพิสูจน์ตัวมันเองมา 4,000-5,000 ปีแล้วมันผ่านเรื่องของการศึกสงครามมามากนะว่ามันสามารถที่จะ storage wealth preserve wealth สามารถจะ เก็บรักษาความมั่งคั่งของเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพูดมานะในตลอด 2-3 ปีนะตั้งแต่ปลายปี 2019 และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังจิตกำลังใจนั่นคือทำไมผมทำคลิปในทุกเช้านะพูดถึงเรื่องของการฝึกฝนเจริญสติภาวนานะพูดถึงเรื่องของการ ค้นหานะทรัพย์ที่อยู่ภายในใจเรียกว่าอริยทรัพย์นะให้สั่งสมบุญกุศล นะให้เจริญสติภาวนานะให้ค้นหาสัจธรรมความจริงในอริยสัจ4ในมรรคผลนิพพานนะครับเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธนะซะส่วนใหญ่เกิดมาชาติหนึ่งก็มีโอกาสพูดศาสนานะอะไรที่เป็น สิ่งที่มีประโยชน์นะ กว่าเราเนี่ยมากกว่าแค่ชีวิตเดียวนะเพราะเราเห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิตละเห็นเหตุการณ์ต่างๆละนะเห็นวิกฤตรอบๆตัวละ เพราะฉะนั้นนอกจากจะเตรียมทรัพย์สินที่เป็นวัตถุสิ่งของเรียกว่าโภคทรัพย์เราต้องเตรียมอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในจิตใจด้วยบุญกุศล นะวาสนาบารมีทางธรรมนะสิ่งนี้ผมพูดนะครับผมถึงทำคลิปในทุกเช้าอีกหนึ่งคลิปนะในเรื่องของการฝึกฝนเจริญสติภาวนา เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับนะเราหลีกเลี่ยงสงครามนิวเคลียร์ไม่ได้จริงๆเนี่ยถามว่าเราอยู่ที่ใดดีที่สุด นะก็ถ้าเราฝึกเจริญสติภาวนาก็จะมีคำตอบของแต่ละคนเอง นะครับแต่เราอยู่ในประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์ดีที่สุดนะเราอยู่ในพื้นที่ที่ระมัดระวังแล้วกันนะถ้าเกิดนิวเคลียร์จริงๆขึ้นก็ต้องเกิดพวกภัยพิบัติทางธรรมชาติตามมาด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็มองให้รอบด้านใช้สติปัญญาในการตัดสินใจนะครับและสุดท้ายมันเป็นไปตามกรรมของบุคคลด้วยนะถ้าเรามีกรรมวิบากเราก็หนีไม่พ้นหรอกฮะย้ายไปอยู่ที่ไหน นะถ้ากรรมวิบากมันตามทันนะเราก็ต้องโดนไปด้วยแน่นอนนะก็ขอให้ฟังนะครับได้สติปัญญาข้อคิดไปในการรับมือวิกฤตของวิกฤตนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ